เอามีคำยืนยันนะครับกรณีที่กัมพูชาเนี่ยไม่เรียกเก็บค่าลิขสิทธิ์ถ่ายทอดสดซีเกมนะครับเรื่องนี้เป็นอย่างไรผมเดียวธีรเดช งามเหลือสถานีประชาชนไทย พี บี เอส มาเล่าให้ฟังนะครับ ประเด็นฮะ มีทั้งเรื่องของการไม่เก็บค่าลิขสิทธิ์และก็มีเรื่องของดราม่าผู้ตัดสินนะครับ ซึ่งทางการไทยก็มีโอกาสเข้าไปร่วมประชุมด้วยเนี่ย ก็ได้ข้อมูลมานะครับว่า ทางกัมพูชาเองยืนยันว่าจะทำตามมาตรฐานสากลครับคือว่าใช้ผู้ตัดสินจากสหพันธ์กีฬานั้นๆทั้งหมดครับ ส่วนเรื่องของค่าลิขสิทธิ์การถ่ายทอดสดซีเกมก็ยืนยันว่าจะไม่มีการเรียกเก็บเนื่องจากว่า มีหลายชาติตำหนิมาครับ ส่วนชาติที่จ่ายไปแล้วเนี่ยทางกัมพูชาก็จะคืนให้ทั้งหมดนะฮะ ถือว่าเป็นเรื่องที่น่ายินดีครับแต่ว่าจะเก็บค่าธรรมเนียมปกติครับ โดยช่องทีวีจะเสียเงินค่าธรรมเนียมเป็นเงินนะฮะ หนึ่งหมื่น เหรียญสหรัฐครับหรือว่าประมาณ สามแสนห้าหมื่น บาท โดยที่ทางกกทเองก็จะรับผิดชอบดูแลเรื่องของการถ่ายทอดสดนะครับ แล้วก็ร่วมประสานกับทางทีวีพูและก็ทรูวิชั่น ซึ่งในส่วนนี้ก็จะมีการประชุมหารืออีกครั้งในวันที่ สิบ เมษายนนี้เพื่อนๆคงจะได้ดูกีฬาซีเกมกันแล้วนะครับ การแข่งขันเนี่ยจะให้ผู้ตัดสินจากสหพันธ์กีฬานานาชาตินะครับ ตามชนิดกีฬานั้นๆซึ่งก็เป็นไปตามมาตรฐานสากลอย่างแน่นอน แต่มีไงนะแต่นะยกเว้นแต่กีฬาพื้นบ้านเท่านั้นที่กัมพูชาเนี่ยจะใช้ผู้ตัดสินกัมพูชาตัดสินเองฮะ ดังนั้นเนี่ยบอกว่าขอให้แต่ละสมาคมเตรียมผู้ตัดสิน ตามที่สหพันธ์กีฬานานาชาติของชนิดนั้นๆขอมาด้วย ส่วนเรื่องที่พักของนักกีฬานะครับตอนนี้ยืนยันแล้วว่าหมู่บ้านนักกีฬาสามารถที่จะรองรับได้ราวๆประมาณสัก สามพันห้าร้อย คน จากเดิมนะครับที่แจ้งมาประมาณสัก หกพัน คน ดังนั้นนักกีฬาที่เหลือเนี่ยก็จะต้องกระจายพักตามโรงแรมต่างๆในกรุงพนมเปญนะครับเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรแลกเปลี่ยนกันก็มาได้นะครับแล้วก็ฝากติดตามหน่อยนะฮะรายการสถานีประชาชนทางไทย พี บี เอส กฎหมายเลขสาม สิบสี่นาฬิกาห้านาทีจนถึงเวลา สิบห้านาฬิกาทางไทย พี บี เอส นะฮะผมเป็นนักจัดรายการเองนะครับฝากกดติดตาม TikTok ช่องนี้ด้วยเดี๋ยวผมจะคอยทยอยทำคลิป ข่าวไหนที่น่าสนใจเนี่ย มารายงานให้ฟังเรื่อยๆแล้วกันนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ